สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผมลูกอีสานพรานจําเป็นครับผม มาพ้อกันอีกแล้วครับ มื้อนี้ สิพามาเบิ่ง คอกหนูครับ เฮ็ดคอกหนูเพิ่ม เนื่องจาก ลูกค้า บ่พอกินครับผม ก็เลยต้องมาเฮ็ดเพิ่มแล้วก็สิเอาหนูเข้าจะเอาหนูเข้าไปบางส่วนแล้วครับเอาหนูเข้าไปบางส่วนแล้วเข้าไปอยู่ เอ่อผู้หนึ่งแม่สองครับผมแต่สิเอาตัวแม่เข้ามาอีกจักสี่ตัว เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับผม ว่าสิเอาแกบมาใส่ครับ อึ๊บ เดี๋ยวไปเอาแกบกันครับพี่น้องขอให้พี่น้องครับผมเอาแกบก่อน โอ้เขาอยู่หุ่นบักไก่มันบ่กินมันเล่นหยังมันหัวเดียวนี่ ได้มาแล้วครับแกบแกบมาแล้ว อึ๊บ ไปครับพ่อพี่น้องเดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งข้างในกัน ไปครับผม นี่ครับผม คันแบบนั้นนะ มันเอาเฟืองเข้าไปอุดหูแล้วก็อยู่จั่งซั้นนั่น คันบ่ท้อคันบ่บ่คลอดแล้วก็ อาจจะเป็นหนูท้องครับผมนะ ผมก็เลยเอาแกบใส่ แกบนี่เพื่อเพื่อไอ้ ลดกลิ่นอับแหน่แล้วก็ บ่ให้มันชื้นบ่ให้บ่อมันชื้นนี่บ่อ บ่อเฮ็ดเฮ็ดแล้วใหม่ครับผม บ่แม่นเฮ็ดแล้วได้ประมาณ อาทิตย์กว่าๆนี่แหละครับ ผมเลยกลับบ้านผมเลยเอาแกบมานำมาใส่ ผมกลับจังหวัดศรีสะเกษ กลับบ้านผมผมเลยเอาแกบมา เฮ็ดแบบนี้แหละครับ เพื่อสิเพื่อว่า เฮ็ดแบบนี้นี่มันสิ ลด พื้นที่ได้หลาย มันสิลดพื้นที่ คือพื้นที่น้อยเฮ็ดแบบนี้ครับผม เฮ็ดแบบนี้ เวลาออกลูกหนูออกลูกมันก็ออกลูกหลาย คือมันเป็นอิสระของมัน อันนี้ก็ ก็มีถ้วยน้ำเด้อครับเนาะนี่ โอ้มันอยากมืดครับผม นี่ครับถ้วยน้ำ เนาะครับเนาะ อยากมืดจักหน่อย ถ้วยน้ำครับผม บ่ทันได้เอาน้ำใส่อยู่ ก็เจาะรูหม้องนี้เพื่อน้ำมีน้ำก็ให้มันระบายระบายออกนี่ครับผม นี่ครับ ทุกช่องทุกช่องสิมีรูแบบนี้เด้อครับเด้อ สิมีรูแบบนี้โอ้เห็นบ่น้อครับมันคือมืดแท้ ทุกช่องสิมีรูน้อยๆครับผมนี่ มีรูเพื่อสิให้หนูเข้าไป ทุกช่อง บ่อส่ำนี้นี่สามารถใส่ ตัวผู้สองตัวหรือสามตัวก็ได้ครับผม ตัวผู้สองตัว ตัวแม่หก แล้วก็พร้อม ขุนคลอดในบ่อเดียวกันขุนผสมขุนคลอดในบ่อเดียวกันครับผม อันนี้ก็เป็น ถ้วยอาหารครับผมใส่หัวอาหาร บ่ต้องเอาเฮ็ดงามเฮ็ดแบบส่ำใดส่ำหนึ่งครับผม โอ้ยแกบก็เหลือ อื้อเดี๋ยวเกี่ยวเหนียวครับ อือ เทมันลงแถวนี้แหละอือ นี่ ใส่แกบเพื่อ บ่ให้มีความชื้นแห้งไล่ความชื้นออกครับผม ลูกอีสานพันธุ์จำเป็นครับผม ในเมื่อ หาล่าแล้วมันบ่มีแล้วครับมันหากินยาก โอ้ย ใช่ล่ะ ก็เป็นแนวนี้แล้วบัดนี้ อ่าโอเคครับ เกิดฝ้านี่จักหน่อยครับผมว่าคั่นนี่ ทุกมื้อนี้ อันสิเป็นพรานหาล่ามันก็ หายากครับผม พรานมันหลาย พรานหลายแล้วก็ เราบ่มีเวลาว่างถึงขนาดนั้นก็ต้องมาเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงกินเลี้ยงขาย แต่เน้นเน้นที่กินครับผมแต่ว่าส่วน เน้นที่กินแต่ว่าผลสุดท้าย มันหลาย มันออกลูกหลายก็ต้องจำหน่ายไปจำหน่ายให้ลูกค้าไป นี่แหละครับ สภาพคอกครับผม เป็นเพิงแบบนี้ล่ะ อึบ นี่ครับ ล่านั้นก็ปิด เพราะว่าแถวนี้นี่ถ้าคันเป็นไอ้แถวอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะคันเป็นแถวอีสานบ้านเฮา มันก็สิเป็นแบบว่า บ่ต้องปิดจั่งซี้ก็ได้ครับผมปิดแค่ครึ่งหนึ่ง ปิดแค่ครึ่งหนึ่งทั้งไอ้อีกส่วนหนึ่งก็เฮ็ดเป็นตะแกรงหรือเป็นบ่อเปิดก็ได้ครับผมแต่ว่า ท่านเป็นแถวบ้านเฮาแต่ว่าอยู่นี่มันบ่ได้ครับผมงูมันหลาย พวกงูเหลือม พวกงูเหลือมน้อยเทิงงูเหลือมใหญ่ครับผมมา มาแล้วมัน มันสามารถเข้าได้แล้วไปกินลูกหนูเฮานะครับ ผมก็เลยว่า ผมก็เลยใช้วิธีนี้ คือ โครงสร้างก็ อยู่นี่นี่ทั้งหมดนี่ครับลงทุนไป สองพัน ครับผม ก็คือเฮ็ดเอง ฉาบฉาบแค่อิฐสามก้อน นี่ครับ ฉาบฉาบอิฐสามก้อน เฮ็ดเอง โครงสร้างเฮ็ดเองหมดเทิงบ่อเทิงหยังเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเองเนาะครับเนาะคือเน้นเน้นเฮ็ดเองบ่ได้จ้างไผ ซื้อ แค่ไอ้ต้นทุนก็คือแค่ซื้อของมาแล้วก็มามาเฮ็ดครับผม นี่แหละครับ ก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่า ขยายออกมาเพื่อที่ให้ลูกค้า ได้มี หนูกินแล้วก็ได้ส่ง ให้ลูกค้า อื่นๆเนาะครับเนาะ ไปครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกอย่างหนึ่งครับผม ที่แรกว่าสิเฮ็ดนี่ล่ะครับนี่หม้องนี้นี่ แต่ตาเพิ่นว่า ตาเพิ่นมาเพิ่นมาตาเพิ่นเพิ่นมาปลูกพริกใส่ผมก็เลยบ่ได้เฮ็ดผมก็เลยได้ไปเฮ็ดหม้องหั้น คันตาเพิ่นบ่ปลูกบักพริกคันบักพริกเพิ่นวาย เป้าหมายก็คือหม้องนี้อีกอีกล่ะครับหม้องหนึ่งเพื่อสิได้ มีหนูให้ลูกค้า มีหนูส่งให้ลูกค้าหลายหลาย สิผสม สิ ขยายพันธุ์ออกมาขยายออกมาอีก นี่ก็เป็นไอ้ผ้าเขียวที่ เอาปูไว้แล้วก็ลงปลานะครับโจมปลาในคลิปก่อนๆที่ว่า โจมกันผมบ่ทันได้เก็บอยู่ มาตากไว้ตากไว้ยามใดมีแต่ฝนตกใส่ เดี๋ยวพามาเบิ่งหยังครับนี่ นี่ครับไผ่กิมซุงครับไผ่ไผ่กิมซุงเด้อครับเด้อนี่ไผ่กิมซุงครับผม ผมเอามาปลูกอันนี้อายุ ปีหนึ่ง ปีกว่าๆพุ่นล่ะปีหนึ่งประมาณปีหนึ่งครับผม ประมาณปีปีกว่าพุ่นล่ะ ที่เอามาที่แรกนี่ นี่ครับต้นมันเนี่ย ต้นส่ำนี้ครับนี่ ต้นน้อยๆนี่ต้นน้อยๆนี่ มาฮอด แท่งแขนงแรกคือแขนงนี้ครับผมนี่ โอ้แขนงนี้ครับผมนี่แขนงนี้แท่งแรกอันนี้ที่สองอันนี้ที่สาม อันนี้ที่สี่ครับผม นี่เริ่มเริ่มแล้วครับนี่พี่น้อง เริ่มแท่งนออีกแล้ว อันนี้เป็นที่ที่ข้างคลองครับผมมาปลูกไว้เพื่อ ได้ กินครับผม เวลานั้นก็บ่ต้องซื้อเขา มาปลูกไว้เป็นที่ว่างๆเป็นที่ชลประทานครับผมข้างคลองหลังบ้านครับผม อันนี้ก็บักละกำ บักละกำก็ออก ออกดอกอยู่ครับแต่ว่าบ่เป็นหน่วยจักเป็นหยัง ออกดอก บ่เป็นหน่วยหาหน่วยบ่ทันพ้ออยู่ หรือมันบ่มีต้นตัวผู้บ่ นี่ครับมันแทงจั่นออกมานี่ แทงสิออกดอก บ่เป็นหน่วยครับผม อีกกอหนึ่ง กอไผ่กิมซุงเนาะครับเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งเบิ่งกันอีก สองกอครับผมไปเบิ่งกันอีกสองกอ อันนี้ตาเพิ่นเพิ่นเอาข้าวโพดมาปลูกครับผม ตาเพิ่นมาปลูกข้าวโพดไว้ ตาเพิ่นมาปลูกข้าวโพดไว้ มีแต่ตั๊กแตนครับมากิน กับหนอน นี่ครับสภาพ จากที่น้ำบ่มีบัดพอน้ำมี เต็มเอเล่เลยครับบัดนี้ ไปครับ ไปเบิ่งกัน นี่ครับ ต้นหนึ่ง ไผ่กิมซุงครับผม เอามาปลูก อันนี้บ่ถึงปีครับผม อันนี้ประมาณหกเดือน คือปลูกนี่คือหดน้ำถังเดียว แล้วปล่อยทิ้งไปเลย นี่แหละครับนี่หดน้ำถังเดียวปล่อยทิ้งไปเลย อันนี้เอามาหน้าหนาว นี่ผมว่าสิโน้มลงมาแล้วผมว่าสิตอนไว้อยู่ ผมว่าสิตอนแล้วผมจะไปปลูกบ้าน นี่ครับ ต้นที่เอามาปลูก งาที่กิ่งที่เอามาปลูก แท่งหน่อแรกคือตัวนี้ครับผม นี่ นี่แท่งหน่อแรก นี่ เริ่มแล้วครับนี่เริ่มสิออกอีกแล้ว เริ่มสิออกสิเอาไว้เป็นต้นแม่ แต่ผมว่าสิ สิตอนบ่น้อ หรือสิไว้ต้นแม่บ่ผมว่า นี่ หันมาทางนี้ครับผม ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นไผ่เลี้ยง แต่ว่าภาษาภาคอีสานบ้านเฮาน่ะอีสานบ้านเฮาเพิ่นเอิ้นไผ่น้อย ไม้ไผ่น้อย นี่ครับ แท่งหน่อขึ้นมาอีกสองหน่อ แต่มีโอกาสแท่งหน่ออีกครับนี่ เบิ่งสภาพแล้วมีโอกาสแท่งหน่ออีกจักสองหน่อหรือสามหน่อ เดี๋ยวปีหน้าสามารถตัดตัดแกงได้ครับผม นี่ต้นตะต้นตะกบครับผม ปกติน่ะมันบ่มี ผมว่า มันบ่มีห่มผมมา มันรกหมดแต่กี้มันแปลนอยู่ผมบ่ทันได้มาถาง นี่ก็เป็นป่าอ้อย ผมก็เลยมาปลูกครับผมนี่ต้นตะกบ ต้นตะกบ ต้นตะขบหรือตะกบ ตะขบภาษาไทย ตะกบภาษาอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะก็สิเข้าใจกันอยู่เนาะครับเนาะป่าต้นอ้อย ก็เอามาปลูกไว้ เพื่อสิให้หนูครับผม อันนี้น้องให้มา น้องให้มาแต่สกล น้องกลับบ้าน เป็นไผ่บงหวานว่าซั่นไผ่บงหวาน นี่แตกแล้วครับนี่ แตกยอดแล้ว ผมปลูกได้ห้ามื้อหกมื้อ นี่เริ่มแล้วครับ เริ่ม เริ่มแตกแล้วนะครับเด้อนี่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 แขนงเขียวๆนี่ครับหน่อเขียวๆนี่แขนงเขียวๆนี่เริ่มแล้วครับ ติดอยู่ครับ น้องให้มาก็เลยมาปลูกไว้พอได้กินครับผมมาปลูกไว้ใกล้มือมันอยากกินยามใดก็มา มาตัดเอา มันยามมันเกิดหน่อ ตัดไปแกงหรือว่าไปกินกับตำบักหุ่งครับผม กินสดๆก็ได้ กินสดเพราะว่ามันบ่ขมครับผม มันเป็นไผ่ไผ่บงหวานน้องว่า แต่ว่าผมก็บ่ทันได้กินอยู่ แต่ผมเคยกินอยู่ หม้องหนึ่ง มันก็แม่นคือเขาว่าล่ะผมเคยเอามา กินอยู่แล้วมันก็ จืดๆนี่ก็ป่ามันครับผมบ่ทันได้ทำความสะอาดเลยบ่ทันได้มาถางเลย มันปลูกใหม่ครับปลูกเสริม หม้องเพิ่นสิปลูกเสริมอีก ปลูกไว้ให้หนูครับผมไว้เลี้ยงหนู อยากรกแหน่จักหน่อย บ่ทันได้ถางเลยบ่ทันทำเฮ็ดการถางเลยโอ้ยหมุนอุ้ยปุ้ยอยู่ครับพี่น้อง เอา ไปครับ กลับกันเดี๋ยว ไปว่ากันอีกที่หนึ่ง นี่ครับต้นอ้อย สิได้ขยายออกไปปลูก อยู่ครับ พอได้ ไว้ให้หนูกิน หญ้าเนเปีย ไว้เลี้ยงหนูหนูก็กินดีครับผม นี่ครับผักขาชะอมบ้านเฮา ผักขา ตาเพิ่นปลูกไว้ นี่เป็นชมพู่ครับ จักพันธุ์อิหยังดอกหน่วยแดงๆ ตอนมาจากโรงงานเอาเมื่อบ้านไปสไปหาสี่ต้นก็เลยปลูกอยู่นี่สองต้นต้นหนึ่งอยู่พุ่นตาย ต้นนี้ยังอยู่ก็เลยเอา ปุ๋ยขี้หนูมาใส่น้ำเข้าน้ำเข้า คอกหนู น้ำเข้าก็เลย มันก็เลยเป็น เล่นๆก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วกลับบ้านมาน้ำเข้าไปครับพ่อแม่พี่น้อง ปลูกไว้ใกล้มือครับผม คิดบ่ทัน คิดช้าโพด คันปลูกไม้ไผ่ไว้แต่โดนแล้ว ได้กิน โดนแล้วไผ่กิมซุงน่ะ นี่ครับผักส้มโมง ส้มโมงหรือชะมวงนี่แหละชะมวงภาษาไทยเพิ่นเอิ้นชะมวง ภาษาอีสานบ้านเฮาเอิ้นส้มโมงเนาะครับเนาะ เอาไว้ใส่ ต้ม หมูต้มชะมวงเพิ่นว่าภาษาไทยแต่ว่า บ้านเฮาก็เอาไว้ใส่ ต้มปลาต้มหยังก็แซ่บเนาะครับเนาะ คลิปนี้คลิปค่ำๆ เกือบหกโมงแล้วครับตอนนี้ เกือบหกโมงแล้ว สภาพแวดล้อมก็ ดีครับสภาพอากาศดี นี่กระเจี๊ยบครับผมเห็นกระเจี๊ยบแล้วคิดฮอด ต้มเป็ดปลาไหลครับผมต้มเป็ดปลาไหลใส่กระเจี๊ยบต้มปลาไหลใส่กระเจี๊ยบ มันสิออกส้มแซ่บครับนี่ โอ้ยงามคักหรือสิได้ไปใส่เบ็ดบ่สิ หาไปหาใส่ปลาไหลบ่ใส่เบ็ดนี่ ได้เดะนี่ได้กินเดะนี่ครับมาต้มใส่ยอดกระเจี๊ยบอ่อนนี่ สวัสดีครับผมคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ เป็นคลิป ว่าสั้นว่ายาวบ่แม่นก็สิบกว่านาทีเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่เนาะครับลูกอีสานพรานจำเป็นครับผม ไอ้คำเว้าคำจาคำใดที่มันบ่เหมาะบ่ควรบ่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนำเด้อครับเด้อ คือว่าล่ะบ่มีไผ เว้าตรงหรือเว้าถูกกันซุคนดอกเนาะครับเนาะมีมีอยู่ที่ว่า ตาม พื้นเพเนาะครับเนาะ บางหม้องก็ เว้าจั่งหนึ่งสำเนียงหนึ่ง ต่างสำเนียงต่างภาษาเนาะครับเนาะ คือว่าล่ะ ขอบคุณครับที่ชมคลิปฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนแต่ว่าผมบ่ค่อยมีเวลาได้มาเฮ็ดคลิป ปานใดครับผม เฮ็ดงาน โดนๆสิมีคลิปมาลงเทื่อหนึ่งครับขอบคุณครับที่ชมคลิปผมครับสวัสดีครับ